เป็นความวีนเหวี่ยงแล้วก็ระเบิดลงได้เลยสำหรับคนที่แบบย่างเข้าสู่วัยทองหรือคนที่เป็นวัยทองนะคะ พอฮอร์โมนเพศหญิงเราลดหนึ่งในนั้นคือการสร้างสารสื่อประสาทที่ชื่อว่าเซโรโทนินค่ะ มันลดลงไปด้วย ก็ทำให้ฮอร์โมนการนอนหรือว่าเมลาโทนินเนี่ยมีการผลิตที่ลดลงได้ไปด้วย วงจรการหลับตื่นไม่ดีอีกนะคะ หลับไม่สนิทตื่นบ่อยกลางคืน ตื่นแล้วกลับมาหลับต่อยาก พอนอนน้อย นอนไม่มีประสิทธิภาพ ตื่นเช้ามามันก็เบลอร์แล้วก็รู้สึกว่าเราก็หงุดหงิดง่ายมากยิ่งขึ้น ถ้าเรานอนน้อยอีก เพราะฉะนั้นถ้าเราไปแก้ที่ต้นเหตุ ให้ตัวเราเนี่ยมีสมดุลฮอร์โมน ก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยกลับมามีอารมณ์ที่ดีขึ้นได้เหมือนเดิม มันก็เลย Amazing แบบนี้อะไรเนี่ยกินแค่สารสกัดธรรมชาติกินแค่อาหาร สารสกัดถั่วเหลืองอะไรเงี้ยแต่กลับมาอารมณ์ดีขึ้น พอเราทานสารสกัดที่มีสูตรโครงสร้างมีการออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ซึ่งถือว่าปลอดภัยด้วยเพราะไม่ใช่ฮอร์โมนสังเคราะห์เนี่ยอาการปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็เลยดีขึ้นนั่นเองนะคะถ้าถามว่าทานดีเน่ได้ไหมทานได้ค่ะ ช่วยในเรื่องอารมณ์ได้เช่นกัน สามารถกดดูรีวิวที่ตะกร้าได้เลยนะคะ มีเพียบเลย